นำเสนอผลงานเพื่อเสนอชื่อนักส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช2567สาขานักส่งเสริมสหกรณ์ดีเด่นของนางคณิดากิติพรพงศ์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายกวุฒิการศึกษาสูงสุดบัญชีมหาบัณฑิตจากมหาวิทยายลัยมหาสารคามเริ่มรับราชการเมื่อวันที่26เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช2559 ตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์ปฏิบัติการสังกัดกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์สํานักงานส,สหกรณ์จังหวัดนครนายกปัจจุบันดํารงตําแหน่งนักวิชาการสหกรณ์ชํานาญการสังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งสํานักงานส,สหกรณ์จังหวัดนครนายกรวมระยะเวลาปฏิบัติรชาชการ8ปี9วันในการปฏิบัติงานได้ยึดหลักการปฏิบัติงานดังนี้ครองตนดําเนินชีวิตตามหลักนิติธรรมและคุณธรรมปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กฎระเบียบ ยึดมั่นในการทำความดีไม่เบียดเบียนผู้อื่นเคารพความคิดและสิทธิของผู้อื่นเข้าร่วมกิจกรรมและงานพิธีต่างๆร่วมกับหน่วยงานราชการภายในจังหวัดยึดปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาหลักคุณธรรมจริยธรรมครองคนให้ความเคารพผู้บังคับบัญชายอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นทำงานเป็นทีมยิ้มแย้มแจ่มใสกับเพื่อนร่วมงานครองงาน ในขณะปฏิบัติงานกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งได้กำกับแนะนำส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรดังนี้การส่งเสริมโครงการแก้ไขปัญหานี้ค้างชำระของสมาชิกและสหกรณ์มีผลการดำเนินงานขาดทุนสะสมลดลงของสหกรณ์การเกษตรเมืองนครน,นายกจำกัดมีสัสดส่วนการดำเนินงานร้อยละแปดระยะเวลาที่ดำเนินการปีงบประมาณพุทธศักราช2 5 6 2จนถึงปัจจุบัน กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มีนโยบายในการส่งเสริมพัฒนาสหากรณ์การเกษตรให้เป็นองค์กรหลักระดับอำเภอและได้ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหานี้ค้างชำระของสหกรณ์ระยะที่1และระยะที่2สหกรณ์การเกษตรเมืองนครนายกจำกัดเข้าร่วมโครงการและจัดทําโครงการแก้ไขปัญหานี้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์ซึ่งข้าพเจ้าได้ให้คําแนะนําและชี้แจงทําความเข้าใจแก่คณะกรรมการดําเนินการและฝ่ายจัดการสหกรณ์ชี้แจงให้เห็นถึงประโยชน์ของการดําเนินโครงการดังกล่าว โดยการยกตัวอย่างพร้อมทั้งแนวทางในการปฏิบัติที่ชัดเจนเพื่อให้เห็นภาพความเป็นไปได้จากการดำเนินโครงการสหกรณ์ดำเนินการตามขั้นตอนและแนวทางที่กรมส่งเสริมสหกรณ์กำหนดไว้ผลสำเร็จของงานสหกรณ์การเกษตรเมืองนครนายกจำกัดสามารถแก้ไขปัญหาหนีค้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนีค้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์จนถึงปัจจุบัน สมาชิกสหกรณ์สามารถแก้ไขปัญหานี้ค้างชำระได้แล้วเสร็จจากมูลนี้เข้าร่วมโครงการจำนวน12,677,685.51บาทปัจจุบันรับชำระนี้ยอดสะสมจำนวน1 5 5 3้9ล้า6 6บาทสหกรณ์รับชำระเกินกว่ามูลนี้ที่เข้าร่วมโครงการจำนวน2 8 6 2 1าน1 5บาทส่งผลให้สหกรณ์มีผลการดำเนินงานกำไรสุทธิประจำปีอย่างต่อเนื่อง และสามารถแก้ไขปัญหาขาดทุนสะสมลดลงจากยอดขาดทุนสะสมณวันสิ้นปี31มีนาคม2,562จำนวน1 7 5 6จ9 4ล้านบาทปัจจุบันสหกรณ์มีผลการดำเนินงานขาดทุนสะสมคงเหลือณะ3มมีนาคม2,566จำนวน7 8็ด6้าน6บาทการชำระบัญชีสหกรณ์บริการตำบลอาสานครนายกจำกัดมีสัดส่วนการดำเนินงานร้อยละเจ ระยะเวลาที่ดำเนินการตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายน2564ถึงวันที่31พฤษภาคม2565รวมเวลาที่ใช้ในการชำระบัญชี6เดือน29วันนายทะเบียนสหกรณ์ได้ประกาศเลิกสหกรณ์บริการตำบลอาสานครนายกจำกัดและได้แต่งตั้งนายประโมดีระเบียบเป็นผู้ชำระบัญชีโดยได้ดำเนินการตามขั้นตอนของการชำระบัญชีในส่วนของการดำเนินการก่อนปฏิบัติการชำระบัญชีและได้เกษียณอายุราชการก่อนการชำระบัญชีแล้วเสร็จ นายทะเบียนสหกรณ์จึงได้เปลี่ยนตัวผู้ชำระบัญชีโดยแต่งตั้งนางคณิดากิติพรพงษ์เป็นผู้ชำระบัญชีแทนผู้ชำระบัญชีคนเดิมและได้ดำเนินการตามขั้นตอนของการชำระบัญชีในส่วนของการดำเนินการระหว่างการปฏิบัติการชำระบัญชีและดำเนินการภายหลังเสร็จสิ้นการชำระบัญชีผลสำเร็จของงานนายทะเบียนสหกรณ์มีคำสั่งถอนชื่อสหกรณ์บริการตำบลอาสานครนายกจำกัดออกจากทะเบียนตามคำสั่งที่นายสิบทับสห สั่งณวันที่4สิงหาคม2565รวมเวลาที่ใช้ในการชำระบัญชี6เดือน29วันและเป็นการสร้างองค์ความรู้และเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติงานให้กับบุคลากรในกรมส่งเสริมสหกรณ์ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อมูลข้างต้นเป็นข้อมูลจริงทุกประการและต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาที่สนับสนุนและให้โอกาสในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ